ฮัลโหล สวัสดีค่ะพบกับ
Sjá hvernig á það kind.
Thassanaiicelandfamily นะคะ วันนี้
Nei.
จะไปไหนกันคะสามคนพ่อแม่ลูก มีลูกสองคนอ้าวมีทีมดำกับทีมขาวนะคะ อารอนไม่ไม่ไม่
Ég náði henni.
Já, ok.
ทำลูก เอ๊ะ
Já.
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะ เอ่อฟราเต้ที่ไอซ์แลนด์นะคะ
Ég reyndi að ná henni.
ดูชมบรรยากาศค่ะ
Pabbi, sjáðu þessa stóra þarna.
เห็น ว่า แดด ออกตอนกลางคืนนะคะ
Þessa stóra þarna.
ตอนนี้ประมาณสามทุ่มค่ะ ตอนนี้ประมาณสามทุ่ม เลยจ้ะเด้อ
Ég manst ekki hinn þarna sem hafði svona eitthvað blóðan
สามทุ่มค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เพิ่งได้ออกมา ฝนตกตั้งสามวันค่ะ
Já, nú kóngurinn á labbi.
ฝนตกฝนตกนะคะ
Já, já, væri
ฝนตกนะคะ ชมบรรยากาศกันจ้า อันนี้ดู แพะ
Nú er maður bara hérna í Flatey.
ดูแพะนะคะ
Sólin er búin að skína og svo er þetta bara svona.
พากันไปท่าเรือค่ะ เดินไปท่าเรือชมบรรยากาศ
Ekki eitthvað betra en Svíþjóð.
นะคะ
Það get ég sagt. Þetta eru kindur.
เดินถึงไหมเนี่ยมันก็ไกลอยู่นะ ประมาณสองสองโลได้มั้ง โลหนึ่งกิโลหนึ่ง <laughs> กิโลหนึ่ง ชมบรรยากาศนะจ๊ะ เอ้วะ
Nei, maður aldrei í lambalæri.
แม่ แม่ เขา เรียก
Ef maður sér eina svona.
ดูบ้านนะคะ ดูบ้านสมัยเก่า มาเที่ยว Holiday Holiday Summer Holiday นะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Thassanaiicelandfamily Iceland Family ด้วยนะจ๊ะ ช่องอหย่างกับรู้ละจำไม่ได้ จำไม่ได้ ทัศนัยนี่แหละค่ะ Thassanaiicelandfamily ด้วยนะคะ อยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ไอซ์แลนด์เมืองน้ำแข็ง เพิ่งจะอากาศดี อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากๆ อันนี้เป็นท่าเรือสำหรับส่งของนะคะ เหมือนกับ เขาจะส่งของนี่ต้องมารับที่นี่ค่ะ ดูนกนะคะ นกก็มีความสุข มีที่กางเต็นท์ด้วยเด้อจ้าเด้อ มีหม่องกางเต็นท์ด้วยเด้อค่ะ เว้าอีสานเด้อค่ะเว้าไทยบ่ค่อยคล่อง <laughs> ดูคุณลูกนะคะ คุณลูกจะไปตกปลาพะนะ คุณลูกจะไปตกปลาพี่น้อง แต่ว่าบ่กินปลา จักแม่นจังใด ฮะ จักจังใด คือบ่กินปลา แต่ว่าอยากไปตกปลาพะนะ โอ้ บอกยาก บ่กินปลาได้นี่
Að veiða.
ฮะ เบิ่งรถแทรกเตอร์นะจ๊ะเด้อ
Peningamúlið. Að veiða.
ดูนะคะ
Þetta Maggi frændi. Nei, það
อันนี้รถ รถญาตินะคะ ญาติแม่ย่า
Pabbi trekkur.
Takk fyrir það, Magga frænda.
งานกับญาติแม่ย่าปู่ย่าตายายตาทวดตาทวดทวดทวด
Pabbi trekkur á þessu inni.
ควดของทวด
Takk fyrir það, frænka.
ดูบรรยากาศนะคะ
Svo heldur gott, svo Nonni frændi, hann er að koma í fyrramálið.
อันนี้เป็นเกาะ มาจากท่าเรือในเมือง นั่งรถมาจากเรจาวิก สองชั่วโมง
Varmadælur.
มาขึ้นเรืออีกชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงพี่น้อง
Pabbi, þú gleymdir að setja föt.
คลื่นก็เยอะๆ โอ้ยปไหวเมาเรือเลยค่ะ วันอาทิตย์ถึงจะกลับแล้ว อยู่ให้สะใจไปเลย ขอให้พรุ่งนี้อากาศดีๆนะจ๊ะ ไม่มีฝนก็พอ
Gill, nei hérna,
ไม่มีฝนไม่มีลม
Nonni frændi, hann er að koma á morgun, Nonni frændi.
ผัวเฝ้าอี หยังผัว
Er að koma hérna.
สามีเฝ้าอีหยัง อ่ะ
Fyrri ferðin, með einhverja varmadælur.
กำลังเดินไปท่าเรือ
Glugga rútin.
สี่นาทีแล้วยังไม่ถึงเลย
Ég vil ekki sjá þá.
อ้าว เจอเพื่อนนะรอน เจอเพื่อน
Klukkan hálf tíu eða eitthvað.
รอนเพื่อน
Svo einhverja varmadælur.
คือว่าถือให้แม่นะมันหนัก
Svo kemur
ถือแน่มันหนัก
afi Gilli, hann kemur
ถือกับอันปองนั้นมันหนักเออถือ
klukkan fimm. Hann kemur seinni partinn.
ถือเอา ปองไผ่ปอง อย่าถือนี่
Þeir þola ekki hvorn annan.
มันหนักลูก
Þetta verður, þetta verður fyndið.
นี่หนัก นั่นจะมี เรือมา
Nonni frændi að koma hérna í fyrramálið.
เรือหมดแล้วค่ะ
Gilli frændi, hann hringdi í hann og sagði, djöfull er að bjóða að fara
เรือโดยสาร วันละสองรอบ
Þú fengið leyfi.
มารอบเช้าแล้วก็
Allur kjaftur.
รอบค่ำ
Ég er hérna,
รอบบ่าย
ég er að koma hérna, mæla glugga.
รอบเช้าแล้วรอบบ่าย
Af hverju ertu að blanda mér í? Ég nenni ekkert að standa svona helvítis bull.
Hey, tala ekki fallega.
Æ, það er þetta. Þetta er mjög fyndið.
Hey, tala ekki svona. ดูนะคะ ดูบ้านนะ ข้างทาง นี่นะคะบรรยากาศ วันนี้ก็มีเกาะรอบๆนะคะ เออมีคนอยู่ไหม <laughs> นี่อีกหลังหนึ่ง สงสัยหลังนี้ไม่มีคนอยู่ไหมเนี่ยเงียบ หลังนี้ไม่เห็นมีคนอยู่เงียบแต่มีไฟอยู่นะ มีไฟอยู่แต่ไม่เห็นมีคน มาเลย
Já, ég er að koma.
เดี๋ยวไปชมคลิปท่าเรือนะคะใกล้ถึงท่าเรือแล้วจ้า เดินไม่ถึงนาทีเลย เดินไม่ถึงทักทีเลย เดินไม่ถึงทักทีเลยนะจ๊ะ
Þetta er eitthvað húsið. Þetta er svona eins og í Svíþjóð. Já.
บ้านหลังนี้แดงแจ๊ดเลย เอ้าเจอเพื่อนอีกแล้ว ฮัลโหลเพื่อน สวัสดีเพื่อนทำอะไรคะ เฮ็ดอย่างอยู่ กินยาหรอบอกินข้าวแล้วเพื่อเพื่อน กินข้าวแล้วเหรอเพื่อน ฮะ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ เออ
Það er bara
ถามทำไมว่าพูด ถามมันยังคือว่าว่าวกินข้าวแล้วตีสงสัยท้องหรือเปล่านี่
Og drykkja.
สงสัยท้องมั้งนี่
Það er bara svoleiðis.
ฮัลโหลแม่
Nei.
นี่เอาเจออีกหลายเพื่อนเลย แม่ อ่ะแม่ อืม มามา
Já.
Sástu ekki bátinn þarna?
Já, kíkjum á seinna.
Kíkjum kannski nú.
Ah, ég veist ekki, veistu hvað ég er búinn að kíkja oft á þennan bát, svona um tuttugu ár.
Hvað?
ดูแทรกเตอร์
Ég er ekki sjá hann.
หรือ รถแทรกเตอร์
þrjátíu ár þegar ég er búinn að kíkja á þennan bát.
ที่
Um,
ไอซ์แลนด์เหมือนบ้านเราปะจ๊ะ
ég er ekki búin að kíkja hann.
แทรกเตอร์
Jú, kíkti síðast.
Já.
Alltaf búinn að kíkja á hann.
บรรยากาศใกล้ถึงท่าเรือแล้วจ้ะ
Ég, en ég langar að kíkja hann aftur.
ถึงท่าเรือแล้ว
Ekki núna.
Nei, kíkjum bara í vikunni þegar Gummi er kominn og svona.
Kili.
Og Keli. Og Alex, ég gleymdi því ekki maður.
Þetta verður eitthvað, maður.
Ég, ég er bara búin með Gumma.
Ha?
Ég er búin með Gumma.
อย่าบอกเสียงดัง
Nei, þú ert ekki komið með kela.
Nei, hann gerir það.
Jú. Ah.
Hey pabbi, það er búið að skipta hann venjulegt stíl.
คลิปนี้ก็ขอ ไว้ส่ำนี้กันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
Ah, kominn eitt bíllinn í viðbót.
Hey pabbi, er komið venjulegt stíl þarna.
Iceland Family
Já.
ด้วยนะคะ Thassanai
Það er fínu þið.
Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
En